จะเล่าอะไรฟังอีฉันไปตัดผมจริงๆอาจจะตัดบ๊อบสั้นบอสก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องสั้นมากนะคะก็เลยตัดได้แค่นี้นะคะเพราะผมยาวไวมากทุกคนแชมพูนะคะสูตรดั้งเดิมกับสูตร plus นะคะทุกคนมันทำให้ผมอีฉันแบบว่ายาวเร็วมากทุกคนแล้วที่สำคัญนะจ๊ะเซรั่มดูดินี่ทุกคนสระเมื่อวานแล้วนอนแล้วนะนี่นอนแล้วหนึ่งนอนแล้วหนึ่งนะคะตื่นมาดูผม แล้วทุกคนดูนะ โอ้ยมันมาจากไหนคะช่างเสริมสวยนะคะช่างที่เขาแบบว่าตัดให้เขาถามว่าพี่มันมาจากไหนเป็นดงเลยนะคะแบบว่าหนามากทุกคนแล้ว ตอนแรกจะตัดสั้นจะเป็นบ๊อบเด็กๆนะช่างบอกว่าผมสวยเอาไว้เหอะตัดนิดเดียวพอ ช่างบอกผมสวยเอาไว้เหอะตัดนิดเดียวพอเสียดายผมดูดิทุกคนโอ้โห นี่คือผมที่ ทุกคนคิดดูนะนี่สามเมื่อวานนะคะเนี่ยดูดิไปตัดมาค่ะทุกคนช่างก็ยังบอกนะคะบอสก็ไม่ให้ตัดสั้นบอสบอกว่าเอาไว้เถอะนะคะตัดแค่พอประมาณ เอาไว้อ๋อบอสบอกว่าเอาไว้โฆษณาแชมพูแล้วดูนะทุกคนผมครูนะหลายคนก็รู้ว่าครูไปตัดผมเมื่อวานเนาะไปโพสต์ไว้นะคะว่าตัดผมเมื่อวานเห็นไหมทำให้มันเกิดความร้อนก่อนนะอย่าเพิ่งทานะเนี่ยทำให้มันร้อนๆก่อนนะคะเป็นการวอร์มพอร้อนเสร็จนะคะก็เอามาใส่เลยนะคะให้ผมได้กินอาหารนะคะทุกคนเนี่ยพอผมกินอาหารนะผมจะมันเงาทุกคนดูดินี่แล้วก็บางคนกลัวนะไม่ต้องกลัวค่ะใส่ไปเลยนะคะใครเป็นรังแคใส่ไปเลยนะคะใครที่มีปัญหาหนังศีรษะหลังจากลูบเส้นผมแล้วก็เอามาใส่ได้นะคะเพราะเป็นรังแคคือมันเกิดจากหนังศีรษะแห้งนะทุกคนแล้วตัวนี้ไม่ใช่เป็นน้ำมันเยิ้มไม่ได้แบบโอ้โหเป็นน้ำมันอะไรเงี้ยลองใช้ดูเองนะคะแล้วถ้าเหลือก็เนี่ยค่ะทาหนงทาเหนียงทาเนี่ยค่ะดึงมันขึ้นไปได้หมดเลยนะคะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย นะคะ ถ้าต้องสะอาดนะคะเพราะหน้าเราต้องสะอาดเนาะหรือเราอาจจะแบบกวาดหน้าขึ้นไปก่อนก็ได้นะคะเนี่ยกวาดหน้าขึ้นไปแล้วก็ใส่ผมออกมาแบบนี้นะคะได้หมดได้หมดแต่ขอให้ผมสะอาดนะคะอันนี้สั่งแต่เมื่อวานไม่รู้สะอาดไหมก็ยังไม่ได้โดนควันอะไรก็น่าจะสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมโอ้ยฟินไหมล่ะตอนนี้สินค้านพเก้าไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามิสแกรนนะคะที่เขาไปประกวดมิสแกรนนครสวรรค์เขาก็เอามาโปรโมทให้ว่าใช้ดีจริงนะคะถ้าไม่ดีจริงเขาไม่เอาออกมาโปรโมทให้เรานะคะทุกคนใช้ดีจริงแล้วเขาก็ไปพูดเป็นปากต่อปากนะคะว่าสินค้าของนพเก้าใช้ดีมากนะคะ ตัวจริงเสียงจริงทุกคนเขาบอกงี้เลยของจริงดีจริงนะคะโอ้โหสินค้าหลักร้อยเขาบอกว่าใช้ดีจริงปากต่อปากปากต่อปากนะคะทุกคนนี่แหละเหมือนเซรั่มทุกคนค่ะอันนี้แชมพู plus นะคะสูตรใหม่นะคะเขาบอกใช้ดีมากนะคะเขาชมมาเลยนะคะแล้วก็สั่งเพิ่มทุกคนคะคุณมั่นใจมากเลยลูกค้าได้ใช้จะกลับมาซื้อแน่นอนนะคะแล้วเขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่า 4-5 ครั้งนั้นผมจะหยุดร่วงผมจะร่วงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะรู้ได้ถึงความแบบนุ่มรู้ได้ถึงแบบว่าเฮ้ยไม่เห็นต้องใช้ครีมนวดคือมันจะต่างจากสูตรแรกเนาะสูตรแรกมัน คล้ายๆเป็นยานะคะสูตรแรกคล้ายๆเป็นยารักษาอย่างเช่นยารักษาเกี่ยวกับหนังศีรษะใครที่เป็นแบบ อะไรนะเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับหนังศีรษะอะไรแบบนี้ค่ะก็ใช้สูตรแรกแต่ว่าสูตร2เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของเส้นผมนะคะทุกคนเนี่ยสูตร2จะเน้นของเรื่องของเส้นผมนะคะเพราะฉะนั้น ใช้รวมกันค่ะทุกคนใช้สูตรแรกดูแลหนังศีรษะ <laughs> ใช้สูตร2ดูแลเส้นผมนะ เห็นไหม โอ้ยใครไม่ฟินน่ะใครไม่ฟินน่ะแล้วดูนะทุกคนดูนะผมเนี่ยมาจากไหนเต็มไปหมดเลยเนี่ยเป็นฟาร์มเลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดขึ้นเนี่ยเยอะเลยทุกคนคือปกติจะไม่ค่อยได้เข้าร้านไดรีดแบบนี้เนาะพอรีดปุ๊บจะรู้เลยว่าโอ้แม่เจ้ามันมาจากไหนอย่างนี้นะคะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป่าพัดลมนะคะหรือเป่าลมเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้พอน้องเขาตัดให้เนี่ยเห็นไหมเขาก็อยากให้เข้าทรงเนาะเขาก็อยากรู้เขาก็ไดแล้วก็หนีบอะค่ะทุกคนหนีบรีดอย่างเงี้ยเขาก็โอ้โห ผมขึ้นหนามากนะคะปกติผมหนามากนะคะแต่พอรีดปุ๊บผมมันจะบางแบบนี้เอ้ยไม่ใช่บางผมมันจะ เรียบๆแบบนี้นะคะ